สวัสดีครับ วันนี้พี่หมีจะมาแนะนำรีวิวนะครับ เป็นเสื้อเชิ้ตแขนสั้นที่ใส่สบาย แล้วก็ถือว่าคุณภาพดีจนพี่หมีหายากมากทุกคนก็ควรจะผู้ชายหลายคนอาจจะเกิดปัญหาแบบนี้คือหาผ้าหรือว่าเสื้อเชิ้ตที่แบบราคาที่ไม่แรงมากหนึ่งนะครับแล้วก็ใส่สบายสองแล้วมันเข้ากับตัวลงแล้วก็มันไม่ซ้ำกับใครคือ3โจทย์นี้คือพี่หมีต้องหาให้ได้ตัวแล้วก็เจอลิงก์นี้นะครับใครสนใจเดี๋ยวใส่ตะกร้าก่อนเลยเนี่ย add ลิงก์ข้างล่างเข้าไปดูที่ตะกร้าข้างล่างไอ้ลิงก์ข้างล่างเนี่ย add ใส่ตะกร้าก่อนเลยเพราะว่าเดี๋ยว66นี้เขาจะแจกส่วนลดนะครับ3ชิ้นเนี่ยลดไปเลย50 บาทนะครับซื้อ3ชิ้นอะไรก็ได้3ชิ้นแล้วก็เก็บโค้ดอีกถ้าซื้อยิ่งเยอะก็ยิ่งลดมีโบนัสมีลดย้อนหลังโอ้สุดยอดมากออกแค่ว่าลดแน่นอนนะครับเอาเข้าเรื่องก่อนเลยว่าเสื้อเชิ้ตตัวนี้นะครับเป็นเสื้อเชิ้ตที่แบบแขนสั้นซึ่งพี่หมีก็ใส่มาคิดว่าแต่แรกตอนแรกเนี่ยเคยซื้อมันแขนยาวมันก็ไม่คิดว่ามันจะ คับเลยเพราะว่าเราเคยซื้อมาแล้วไงแต่ว่าแขนสั้นนี่คือใส่พอดีมากทุกคนใส่แล้วแบบมันไม่รู้สึกอึดอัดหรืออะไรเลยเหมือนในรูปนี้ก็คือ ขาสั้นเอ้ยแขนสั้นแล้วก็ใส่สบายผ้าดีผ้าดีสังเกตว่าผ้าดีมากนะครับแล้วก็ มันไม่ได้สั้นไปหรือยาวไปราคาก็ไม่แรงมากคือ3สิ่ง4สิ่งนี้ก็คือใครมีเพื่อนมีแฟนหรือว่าจะซื้อให้แฟนให้เพื่อนให้น้องให้พี่ให้พ่อคือใส่ซื้อได้เลยนะครับมีใส่ข้อดีของการซื้อเสื้อใน Lazada ก็คือเราสามารถเลือกซื้อเลือกสีเลือกอะไรทุกอย่างไม่ต้องไปเดินตลาดฝนตกตอนนี้นะครับจะเป็นซื้อตลาดฝนตกกลับมาก็ไม่มีไซส์ส่วนมาก พี่หมีมาเดินตลาดทั่วประเทศนะครับไม่มี 2XL หรือ 3L ส่วนมากก็ L XL S คือแม่ค้าเขาก็ไม่กล้าที่จะเอาตัวใหญ่มาเพราะว่าขายไม่ได้แล้วก็เอามาเยอะก็กลัวขายไม่ได้เสื้อเชิ้ตผู้ชายก็ไม่ได้ซื้อทุกคนแล้วก็ ไม่นานมันก็เอาแต่ว่าที่จีนเนี่ยคือที่แหล่งผลิตก็คือคุณภาพดีก็มีไม่มีก็ดีแต่ว่าพี่หมีเนี่ยไปเลือกร้านที่มีคอมเมนต์ดีอะไรดีก็คือเลือกมาแล้วก็มาทดลองกันแล้วนะไม่คงคนไม่ต้องกังวลเลยครับซื้อเลยครับนี่ครับลายสวยมากครับยังไงเข้าไปติดตามลิงก์กันได้นะครับวันนี้พี่หมีขอลาก่อนครับ คะแนน9ทีมพี่ให้คะแนน9ทีม 10เนี่ยไม่มีข้อติติเลยอาจจะสงสารนิดนึงแต่ว่าทุกอย่างดูโอเคครับซื้อให้ใครรับรองถูกใจซื้อใส่เองถูกใจยิ่งกว่านะวันนี้พี่หมีขอลาก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย